สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่ 4 มกราคมค่ะ วันนี้ ก็อยู่ในพุทธศักราชใหม่แล้วนะคะ พุทธศักราช 2566 ค่ะ วันนี้มาอนุโมทนาบุญกับผู้มาถวายงานกันวันนี้ค่ะ ตอนนี้อยู่บริเวณหน้าลานพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ วันนี้มีเท 9 คิวค่ะ วิศวกรท่านพ่อก็ได้บอกว่ามีเท 9 คิวค่ะ บริเวณนี้วางไวเมดเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีแม่ชีจันทโสภณากำลังรดน้ำพื้นปูนพื้นดินนะคะ ที่วางไวเมดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ และคุณสหวราจันยาสิริก็ไปรับปูนที่ร้านบางส่วนแล้ว วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่ชี รุตรยานะคะ ก็เป็นผู้ที่เดินทางไป รับปูนบางส่วนที่ร้านปูนค่ะ และขออนุโมทนาบุญกับพี่เอวิศวกรที่ดูแลงานวันนี้ค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านพ่อด้วยค่ะ พี่บัญชาแก้ว พี่บัญชานะคะ แล้วก็พี่ดวงที่มาจากอำเภอโนนไทยก็มาร่วมบุญกุศลกันด้วยค่ะ และวันนี้ก็มีแม่ชีธรรมลีลาค่ะ ก็ช่วยแม่ชียานะ ทีปานะคะทำงานอยู่จุดนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วยค่ะ คุณแม่ชีแสงดาวค่ะ ตอนนี้ก็กำลังขัดเหล็กสนิมอยู่ค่ะ แล้วก็มีการรองพื้นปูนค่ะ เป็นราวตก ราวกันตกนะคะ บริเวณรอบลานพระศรีมหาโพธิ์จะมีการ กั้นราวเหล็กค่ะ ซึ่งจะทำเป็นรูปแบบไม้ไผ่นะคะ ต้นไผ่ค่ะ โดยพี่เสิร์ชและพี่ คุณเสิร์ชและคุณเล็ก คุณแม่ชีเล็กนะคะ นี่ก็มีลูกมือค่ะ โดยคุณแม่ธรรมลีลา แล้วก็คุณแม่หนูคล้ายนะคะ ตอนนี้ก็เป็นชีกันแล้วที่หลายๆท่านมาร่วมบุญตรงนี้มีพระสงฆ์ด้วยค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับท่านด้วย ตรงนี้จะเป็นครูบาโตค่ะ แล้วก็ ครูบาอีกท่านนะคะ ก็ดูแลการเชื่อมเหล็กอยู่จุดนี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานที่หลายท่านมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้เช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้มีการ เทปูนแล้วก็ปรับหน้าดินก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ การปรับหน้าดินตอนนี้ก็มีการวางใบเม็ดแล้วเพื่อเตรียมเทพื้น บริเวณชั้น2ค่ะ บริเวณชั้น2บนลานพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทำบุญร่วมกันค่ะ สามารถทำบุญปูนได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 404-427-8903 ค่ะ ชื่อบัญชีวัดป่าภูผาสูง ก็ขอเรียนเชิญทำบุญปูนร่วมกันกับ ทางวัดป่าภูผาสูง แล้วก็คณะลูกศิษย์ค่ะ ก็สามารถร่วมบุญมาได้ค่ะ ปูนคิวละ 2,300 บาทค่ะ ก็สามารถโอนมาได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 278903 ค่ะ และก็เมื่อวานขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพเหล็กนะคะ ก็จะมีคณะของคุณแม่ชีธรรมลีลาค่ะ แพทย์หญิงจวงจันทร์ชันซื่อ คุณกิติยาชันซื่อ และก็คณะศรัทธาโดยลูกศิษย์ของทางวัดป่าภูผาสูงค่ะ ก็ได้เป็นเจ้าภาพเหล็ก เหล็กนี้คือเหล็กที่มาทำราวกันตกบริเวณลานพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ก็จะเป็นเหล็กกลมแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กกลมค่ะ ก็ นำมาโดยพี่ชีนรินทราเมื่อวานก็ขับรถไปรับเหล็กกลมนี้จากยิ่งเจริญค่ะที่ปากช่องก็วันนี้มาติดตั้งโดยครูบาโตค่ะ แล้วก็พระครูบาอีกรูปค่ะ ก็ตอนนี้เชื่อมอยู่บริเวณนี้นี่ก็เป็นผลงานหน้าตาของ ส่วนหนึ่งของลานพระศรีมหาโพธิ์ที่ มีคณะผู้ลูกศิษย์ที่มีจิตศรัทธาได้เป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วก็หลายๆท่านก็ได้ร่วมบุญกันเข้ามาค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ ทางฝั่งนี้ค่ะก็จะมีการ ทำอีก เช่นเหมือนกันค่ะ ตรงนี้ก็จะติดตั้งเหล็กราวเช่นกันค่ะ ก็ตอนนี้กำลังปรับแล้วก็เคลียร์ พื้นที่โดยครูบาวิเชียรและก็ครูบาถานะคะ แล้วก็คุณพ่อไพฑูรย์แก้วขวัญค่าค่ะ อยู่จุดนี้ค่ะ ด้านล่างโน้นคุมงานโดยท่านพ่อมหาธีรนาถค่ะ ก็จะมีการเก็บกวาด ดูแลความสะอาดแล้วก็เก็บเหล็กนะคะ ก็มีแม่ชีหลายหลายท่านเลยทีเดียวค่ะ อยู่บริเวณนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ นี่ก็เป็น งานวันนี้ค่ะที่ ลูกศิษย์แล้วก็ผู้ที่มาถวายงานได้ทำกันอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ชวนเพลินเดชพรนะคะ แล้วก็คุณพ่อสมานคุณแม่ต้อยและหลาย ๆ ท่านที่อยู่ทางด้านบนศาลาพระอรหันต์ค่ะ ก็ดูแลโรงทานกลางด้วย แล้วก็พื้นที่บริเวณด้านบนที่ศาลาใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็บริเวณ เรือนดอกไม้ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่จินตามายาค่ะ ในมหาวิหารขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีรัตินท รานะคะ แล้วก็บริเวณ วิมานทิพย์ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่อุตมะธรรมาใน พระเจดีย์ค่ะ หรืออุโมงค์ชักพระขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่รัศมีระดับวงนะคะ เป็นคุณแม่ชีแล้วค่ะ คุณแม่ชีรัศมี แล้วก็คุณแม่ชีสุปินาธรรมมาค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญค่ะ และวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมพ่อสมานแม่ลำพึงจิตดอนค่ะ ทราบว่าวันนี้จะมีการขนบรรทุก กระถางต้นดาวเรืองนะคะ กระถางดาวเรืองที่จะมาประดับในบริเวณงานสมโภชมหาวิหารพุทธปรินิพพานค่ะที่ ได้เตรียมปลูกกันมานานเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานของคุณพ่อสมาน คุณ พ่อสมศักดิ์โกวิชาครนะคะ แล้วก็คุณ พ่อสมานคุณแม่ลำพึงจิตดอนค่ะคุณพ่ออุทิศคุณแม่อุทิศคุณพ่อคำพูนทาคำนะคะรู้สึกว่าจะใช้รถ6ล้อหลายคันเลยทีเดียวค่ะที่จะบรรทุก ดอกดาวเรืองมาประดับบริเวณลานพระศรีมหาโพธิ์บริเวณ หน้าเสาอโศกนะคะบริเวณ มหาวิหารพุทธปรินิพพานค่ะและ ก็ได้นำมาหลายกระถางแล้วค่ะต้นดาวเรืองและก็ดอกดาวเรืองก็นำมา เยอะนำมา ใช้ในการ ทำเพื่อให้ผู้ที่มากราบสักการะบูชาพระบรมสารีพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือว่าพระพุทธเจ้าปางปรินิพพานในมหาวิหารพุทธปรินิพพานนะคะได้นำไปกราบสักการะบูชาพระท่านในมหาวิหารหรือที่หน้าพระเจดีย์ก็ มาจากส่วนของคุณแม่ดอกไม้โกวิชาครค่ะและก็พ่อสมศักดิ์โกวิชาคร วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทีมงานค่ะ ทราบว่าจะนำรถ6ล้อไปบรรทุกมาอีกนะคะเป็น กระถางดอกดาวเรืองค่ะก็สวยงามเลยทีเดียวค่ะก็เชิญชวนทุกท่านอนุโมทนาบุญร่วมกับ คณะของคุณพ่อสมศักดิ์คุณแม่ดอกไม้โกวิชาครด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเชิญชวนมาฟังพระธรรมเทศนานะคะในช่วง บ่ายโมงตรงค่ะในช่วงบ่ายโมงตรงของวันนี้ค่ะ ก็จะมีพระครูธรรมธรสมพงษ์จิรวังโสค่ะจากวัดศาลาลอยนะคะมาแสดงพระธรรมเทศนาให้ผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดป่าภูผาสูงได้ฟังกันท่านก็เมตตามาค่ะมาจากวัด ศาลาลอยนะคะวัดศาลาลอยค่ะซึ่ง จะแสดงธรรมโดยพระครูธรรมธรสมพงษ์จิรวังโสค่ะจากวัดศาลาลอยค่ะเชิญชวนฟังพระธรรมเทศนาร่วมกันในเวลาบ่ายโมงตรงที่วัดป่าภูผาสูงสถานที่แสดงพระธรรมนั้นก็คือมหาวิหารพุทธปรินิพพานค่ะขอเชิญชวนร่วมฟังพระธรรมเทศนาร่วมกันค่ะ และวันนี้ค่ะขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพกันเทศค่ะคุณพ่อสมานธรรมค่ะเป็นเจ้าภาพกันเทศในเวลาบ่ายโมงแล้วก็ขอเชิญชวนค่ะมี2ช่วงเวลาค่ะการแสดงพระธรรมเทศนาค่ะช่วงบ่ายโมงนั้นคือท่านพระครูธรรมธรสมพงษ์จิรวังโสค่ะ และขอเชิญชวนฟังอีกรอบนะคะรอบบ่ายไปแล้วก็จะมีรอบ1 ทุ่มตรงค่ะรอบ1 ทุ่มตรงของวันนี้นะคะ ในวันนี้ก็จะมีแสดงธรรมโดยพระมหาคมกฤษสิริจันโทค่ะ แสดงพระธรรมเทศนาโดยพระมหาคมกฤษสิริจันโท ซึ่งท่านก็มาจากวัดป่าสบายใจอำเภอชุมพวงค่ะท่านจะเมตตามาแสดงพระธรรมเทศนาที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานค่ะให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้ ได้รับฟังค่ะท่านเมตตามาในช่วงเวลา1 ทุ่มตรงขอเชิญชวนรับฟังพระธรรมเทศนาพร้อมกันในเวลาช่วงเวลา1 ทุ่มตรงนะคะท่านใดที่จะมารับฟังด้วยตนเองก็ขอเรียนเชิญที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานค่ะที่วัดป่าภูผาสูงในเวลาบ่ายโมงและอีกช่วงหนึ่งคือเวลา1 ทุ่มค่ะซึ่งวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ ถวายกัณฑ์เทศน์ทั้งสองเวลานี้ก็คือคุณพ่อสมานธรรมนะคะเป็นเจ้าภาพถวายกัณฑ์เทศน์ค่ะทั้งพระครูธรรมธรสมพงษ์จิระวังโสด้วยและท่านก็เป็นเจ้าภาพ ถวายกัณฑ์เทศน์พระมหาคมกฤษ สิริจันโดด้วยค่ะก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อสมานธรรมค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดหน้างานเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ